สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีครับซึ่งวันนี้เองนะครับมีการมอบถุงยังชีพบรรเทาทุกข์นครอุบลไม่ทิ้งกันโดยนางสาวพิทยาชัยสงครามนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีวันนี้ได้นำคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมเพื่อมอบถุงยังชีพน้ำดื่มและยังได้นำหน่วยบริการสุขภาพเคลื่อนที่เพื่อบริการตรวจรักษาโรคในเบื้องต้นให้กับพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยน้ำท่วมในเขตเทศบาลตามศูนย์พักพิงชั่วคราวและชุมชนต่างๆเริ่มต้นกันที่ชุมชนวัดบุรพา3และชุมชนศาลากลางบ้านดูณศูนย์พักพิงชั่วคราวบำบัดน้ำเสียชุมชนวัดบุรพา2ชุมชนโรงเรียนเทศบาลบุรพา1และชุมชนวัดเลียบณบริเวณใต้สะพาน100 ปี ช่วงบ่ายครับไปต่อกันที่ชุมชนโรงเรียนเยาวเรศ2ชุมชนถนนพนม1ชุมชนวัดโรมันและชุมชนวัดกุดคูน ตามด้วยชุมชนโรงเรียนเบญจมะ1และชุมชนวัดป่าแสนอุดม1ณศูนย์พักพิงชั่วคราวห้วยม่วงทั้งนี้ครับนางสาวพิทยาชัยสงครามนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีนั้นมีความห่วงใยพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยน้ำท่วมเป็นอย่างยิ่งนะครับซึ่งก็ได้มีการดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมาอย่างต่อเนื่องและก็ต้องทำควบคู่กันไปกับมาตรการการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ด้วยอย่างเคร่งครัด และวันนี้เองนะครับท่านนายกเทศมนตรีและคณะก็ได้ลงตรวจเยี่ยมพื้นที่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีด้วยตนเองครับ
วันนี้เราจะมาติดตามเรื่องสถานการณ์น้ำท่วมนะครับว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี้เป็นแบบไหนนะครับวันนี้เราอยู่กับท่านนายกแล้วครับสวัสดีครับท่านนายกครับ
สวัสดีค่ะ
และก็ทีมงานนะครับท่านนะ
ค่ะ
ครับผมท่านรองด้วย
ท่านรองแล้วก็สมาชิกสภาเทศบาลของเราค่ะ
ครับผมวันนี้ครับเรามาติดตามว่าสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดอุบลราชธานีของเรานะครับเรื่องแรกเลยก็คือภาพรวมในปัจจุบันนี้ เป็นอย่างไรบ้างครับ
ตอนนี้สถานการณ์น้ำของเรานะคะ ลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะมาประมาณ7
ครับ
วันแล้วค่ะ ลดลงวันละ 10 เซนค่ะ8
ลดลง7 วัน
ถึง 10 เซนลดลงทุกวันค่ะ
ครับ พูดถึงในเรื่องของน้ำลดลงแต่การช่วยเหลือเราก็ต้องไม่หยุดใช่ไหมฮะเพราะว่ายังมีสถานการณ์อยู่
ไม่หยุดค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ ทางเทศบาลนครนะคะ ทุกๆกองฝ่ายนะคะ ตอนนี้เราได้มีการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมโดยการเบื้องต้นนะคะ เราก็จะมีการตั้งจุดอพยพนะคะ
ครับ
ก็คือมีเต็นท์นะคะ มีห้องสุขา มี แล้วก็ทำอาหาร
ครับ
ลงให้ทุกวันตั้งแต่วันที่ 23 เดือนที่ผ่านมานะคะทุกวันค่ะวันละ
ครับ ทุกวัน
1,700 กล่องค่ะ
ครับผมทีนี้มีการเตรียมการอย่างไรครับเพราะว่าได้ข่าวมาว่าประมาณวันที่ 23 ตุลานะฮะน้ำหลากมาจากทางแม่น้ำชี
ค่ะ
ที่ลงมาสู่มูลแล้วก็จะผ่านอุบลเราแน่นอนเนี่ยมันเป็นมวลน้ำที่เยอะมากพอสมควรคาดว่า 23 จะมาถึงอุบลราชธานีเรามีแผนเตรียมการรองรับตรงนี้แบบไหนครับท่านครับ
ค่ะ ตอนนี้ที่เราได้ประชุมร่วมกับทางจังหวัดนะคะ ร่วมกับชลประทาน ก็คือเรามีการผลักน้ำออกทาง แม่น้ำโขงนะคะก็คือแก่งสะพือนะคะ
ทางแก่งสะพือ
ทุกๆวันผลักออกไปทีนี้มวลน้ำที่จะมา
ครับ
ประมาณ55เซนถึง60เซน
ครับ
ซึ่งกว่าน้ำจะมาวันที่23ตอนนี้น้ำเราลดลงอย่างต่อเนื่องกว่าจะถึง23คือลดลงไปเยอะพอสมควร
ครับ
ซึ่งคิดว่าตรงนี้จะไม่มีผลกระทบอะไรที่มากไปกว่านี้จากสถานการณ์ปัจจุบัน
คิดว่า ไม่มีผลกระทบอะไรที่มากไปกว่านี้แล้วเพราะว่าณปัจจุบันนี้ก็คือน้ำลดลงไปเยอะแล้ว
ใช่ค่ะ เยอะแล้วค่ะ
เยอะแล้วนะฮะ
ลดลงทุกวันค่ะ
ครับทีนี้จังหวัดอุบลเราในเทศบาลอุบลเนี่ยก็คือน้ำผ่านทุกปีทุกปีน้ำท่วมแน่นอนไม่ว่าจะคนที่อยู่ใน
ค่ะ
ริมตลิ่งหรือว่าตามลุ่มที่ลุ่มนะฮะ
ค่ะ
เรามีแผนระบบรองรับแบบไหนว่าแต่ละปีเนี่ยเราจะทำแบบระยะยาวหรือว่าทำให้มันยั่งยืนแบบไหนครับท่านนายกครับ
ค่ะก็เนื่องจากอุบลของเรานะคะเป็นจุดสุดท้ายในการรับน้ำนะคะก็ เราก็มีการทำเขื่อนป้องกันตลิ่ง
ครับ
นะคะแล้วก็ทำแก้มลิงเพื่อไว้รองรับ
ครับ
ค่ะตรงนี้เดี๋ยวก็จะได้หารือกับทาง จังหวัดอีกทีหนึ่ง
ครับครับ
นะคะ แต่เรามีโครงการทำตรงนี้น่าจะช่วยได้พอสมควรค่ะ
น่าจะช่วยได้นะครับและตอนนี้ครับได้ทางทีมงานแจ้งมาว่าเดี๋ยวท่านนายกต้องลงเรือนะครับแล้วไปตร
ค่ะ ใช่ค่ะจะลงไปสำรวจ
วจดูว่าตรงไหนที่มีความเสี่ยงอะไรยังไงมั่งนะครับในช่วงนี้แต่ก่อนอื่นครับก่อนจะลงเรือขอให้ฝากถึงพี่น้องที่อยู่ตามริมตลิ่งหรือว่า
ใช่ค่ะ
อยู่ตามในที่ลุ่มในเทศบาลแล้วก็พี่น้องชาวเทศบาลเราด้วยว่าช่วงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงอย่างไร
ค่ะก็ฝากถึง พี่น้องประชาชนนะคะที่ได้รับผลกระทบได้รับความเดือดร้อนนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆนะคะก็คือเทศบาลนครตอนนี้ก็คือเป็นจุด ด่านแรกอยู่แล้วที่ให้ความช่วยเหลือนะคะก็ยังไงก็ยังต้องเฝ้าระวังอยู่คือน้ำตามข่าวที่จะมานะคะก็เฝ้าระวังเก็บของมีค่าเก็บของที่จะเสียหายขึ้นที่สูงนะคะแล้วก็ขึ้นมาอยู่ที่จุดอพยพของเราถ้ามาได้แต่ถ้ายังอยู่ตามบ้านนี่แหละค่ะเดี๋ยวเราก็จะลงไปดู
ครับ
ให้กับทุกๆท่านนะคะก็ขอให้ทุกคน เฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องต่อไปก่อนตอนนี้ค่ะ
ครับ ครับแล้วก็ทราบว่านอกจากที่ท่านนายกจะลงพื้นที่ด้วยตัวเองนะครับก็เรามีกล้อง CCTV จับในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงอยู่ตลอด
ค่ะ
อันนี้ทราบว่าท่านนายกทำล่วงหน้าไปแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สำหรับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวท่านนายกจะลงเรือพร้อมกับทีมงานนะครับเพื่อจะไปตรวจดูสถานที่ต่างๆเพื่อให้ความช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีนะครับสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอบคุณท่านนายกนะครับที่ได้ ให้ข้อมูลแล้วก็ให้ความรู้แล้วก็จะได้ช่วยเหลือพี่น้องได้ทันท่วงทีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ